สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็ บด บดข้าวโพดด้วยพี่น้องมัน บดข้าวโพด บดข้าวโพด ทั้งอาหารทั้งของใครของมันเลยพี่น้อง โชว์เขียวแล้วพี่น้อง ว้าว พากินพากันกินข้าวโพดอันบดพี่น้อง ข้าวโพดซับ แซ่บบ่ฮะ แซ่บบ่วะ โอ้เบิ่งเปียงครั้งเดียวกินน้ำกันทั้งสองคนสามคนพี่น้องก็ยังแซ่บหลาย ปันตำบักหุ่งแล้วเนาะ <laughs> กินหลายคนจังแซ่บ อันนี้ก็ครบ สิบสองเดือนแล้วพี่น้อง โอ้ แซ่บบ่ หืม นี่พี่น้อง กินเป็นคูไข่คูมันเลยเด้อพี่น้อง นี่หนึ่งคูนี่หนึ่งคูพี่น้อง นี่คูอีกคูหนึ่งพี่น้อง กินคนละคูคนละคูนี่อีกคูเมียหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้ละเป็นสาว นี่ ตัวนี้ละเป็นสาวบ่มีคูน้ำเขา สิบสองเดือนสาวสิบสองเดือนพี่น้อง โอ้โหผู้ใดน้องมากินด่ากันล่ะพี่น้องจ้าเอ เอา นี่พี่น้อง เบิ่ง ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอสามอ่องหุ่นพี่น้อง หนึ่งอ่อง สองอ่อง สามอ่องข้างล่างพี่น้องเอา เนาะ เพิ่นละมาขี่หยอกได้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ เบิ่งอีก เบิ่งตัวนี้พี่น้อง เบิ่งเงาเพิ่นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง สาวสองเดือนน่ะพี่น้องเบิ่ง เงาเพิ่นโอ้ยเงาบักไงเด้พี่น้อง โอ้ย แซ่บบ่ฮะ คือว่าไปกินน้ำเขา ฮะคือว่าไปกินน้ำเขาแล้วว่ะ ฮะ เอาว่าไปกินน้ำเขา อีกตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ยบางพี่น้องจังหลีจังไรเถอะมาหากินนั่น สายกางเกงกันละพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ มาหากินสายกางเกงกันแล้วพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ว้าย คือดื้อคือมึนเถอะละบัดที่นี่ ว้ายหนอ มึนเถอะละเนาะ บ่ได้ย่างมากินอย่างได้พี่น้องเขามีอันข้าวโพดอันมีหยังอันให้กินบ่กินเด้อพี่น้องข้าวโพดสับพากันมาญาติกินอันสายกางเกงอันกันละบัดที่นี่พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยเนี่ยมันสิตายบ่ฮู้บ่ ตาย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 บัดที่นี่ มาหายางกินอัน สายกางเกงกันละพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้อง จะมาหากินสายกางเกงกันแล้วพี่น้องเอ้ยบางเปียงเห็นปันว่าเป็นขนมบ่ละว่า คุณน่ะ คุณน่ะพี่น้อง โอ้ยแนวเขาบ่ให้กินก็บ่กิน เอ้ยเนาะแนวเขาให้กินก็บ่กินพี่น้อง โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขามีข้าวโพดให้กินบ่กินเด้พี่น้องเอ้ย พูดนะย่างตามว่ามันมันกินอยากกินขนมน้ำพุ่นเด้พี่น้อง เออ เพิ่นไปฟอกแม่เพิ่นแล้วพี่น้อง ว่าเขาว่าให้กินสายกางเกง นั่นเด้ ช่วงนี้กำลังกินเมามันข้าวโพดอันกะละข้าวโพดอันเขาเจ้าฮักนี่พี่น้อง ข้าวโพดข้าวโพดเขาฮักละ ได้ ไปตัดเอาแล้วได้พี่น้อง เขาเจ้าหายไปตัดเอาแล้ว พี่น้องเบิ่ง โอ้ย เมื่อนี่ก็ไป ฟันอันต้นกระโพดมากินอีกเด้อพี่น้อง โอ้ยกินดีค่ะขนาด กินดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามด้วยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยจ้าบ๊ายพุ่นน่ะ หอมกะละมังมากินเลยบัดทีนี้ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาติดตามด้วยจ้า บ๊ายบาย